โดยมีกระบวนการที่เราทำที่บอกให้ทุกท่านได้ทราบว่าเราทำมาแล้วสองปีสามปี ตอนนี้ที่เราทำเป็นแผนให้เราเห็นภาพรวมนะครับเรื่องกลไกระดับภาคระดับจังหวัด นะครับทำแผนระยะสั้นกลางยาวเนี่ยเราเสร็จแล้วนะครับแล้วก็ action plan หรือแผน planning เนี่ยเราทำไปแล้วแผนปฏิบัติการเราทำที่เชียงใหม่เสร็จแล้วก็ออกมาเป็นสามตัวนี้แล้วก็เราจะทำต่อไปก็คือการจัดทำข้อมูลวันนี้เรามีห้านาทีเราไม่ลงลึกครับข้อมูลเราพูดถึงย่อยมากข้อมูลเครือข่ายข้อมูลคนทำงานข้อมูลพื้นที่ข้อมูลที่มันจะเกี่ยวข้องกับคนทำงานด้านสูงวัยแลกเปลี่ยนเรียนรู้พื้นที่ต้นแบบเราไกลๆเราจะบอกว่าพื้นที่ต้นแบบของเราเนี่ยจะไปทั้งข้ามพื้นที่และข้ามประเด็นด้วยนะเราจะข้ามไปถึงอากาศเราข้ามไปถึงอาหารปลอดภัยด้วย ถอดบทเรียนพื้นที่นะครับโดยเรา ผลลัพธ์ของของเราก็คือว่าเกิดระบบสังคมสูงวัย เกิดคอทีมนะครับแล้วก็เกิดพื้นที่ต้นแบบข้ามพื้นที่ข้ามประเด็นนะครับเกิดรูปธรรมธรรมนูญสุขภาพธรรมนูญ สุขภาวะสังคมสูงวัยล้านนาอันนี้ก่อนยังไม่ใช่สุขภาพสุขภาวะนะครับธรรมนูญสูงวัยเลยนะครับสูงวัยแล้วก็ปัจจัยที่เรามองว่าเกื้อหนุนขอโทษนะเขาเหนื่อยนะครับ ปัจจัยที่มันเกื้อหนุนต่อการทำงานของเราก็คือประเด็นการพัฒนาร่วมของเรานี่ชัดเจนเราบอกว่าเราจะทำเรื่องสังคมสูงวัยประเด็นไหนนะครับเรามีกลไกที่ทำงานชัดเจนวาระต่อไปที่เชียงใหม่เราจะทำให้กลไกระดับจังหวัดเกิดให้ได้นะครับจะมีตัวตนของคนทำงานในจังหวัดที่ไม่ใช่คนเดียวไม่ใช่คนเดียวไม่ใช่คนเดียวแต่จะมีคนหลายๆคนในจังหวัดแล้วรวมเป็นกลไกระดับจังหวัดแล้วสอดล้อกับของกลไกภาคเรามีเป้าหมายเชิงประเด็น นะครับหลายเรื่องที่จะคุยกันไปแตกย่อยประเด็นตรงนี้ให้ชัดเจนว่าอันไหนก่อนกลางหลังนะครับเรามีเป้าหมายแล้วเรามีเครือข่ายที่ชัดเจนเครือข่ายคนทำงานด้านสูงวัยเยอะเรามีเครือข่ายพระครูปิยวันพิพัฒน์เรามีเครือข่ายโรงเรียนผู้สูงอายุสาขาผู้สูงอายุเรามีชมรมผู้สูงอายุผมก็ก่อเกี่ยวเป็นเลขาของท่านพระครูปิยวันทั้งประเทศไทยเราก็ก่อเกี่ยวเครือข่ายกขปเครือข่ายสสเครือข่ายสำนักสทุกเครือข่ายมาทำงานร่วมกันโดยมีวาระผลักดันให้เป็นเรื่องเดียวกันทั้งหมดนะครับเรามีนโยบายสนับสนุนค่อนข้างเยอะในแผนระดับประเทศระดับจังหวัดระดับภาคอะไรต่างๆเราก็ใช้ตัวจุดแข็งนี้เป็นตัวนำการทำงานปัจจัยขัดขวางคืออะไรครับโควิดเนาะรู้จักกันอยู่แล้วนะครับข้อเสนอที่จำเพาะเจาะจงเราบอกว่าเราต้องพัฒนาทักษะผู้ประสานงานนะครับประเด็นสังคมสูงวัย เราต้องพัฒนาทักษะนะครับเราเรียกภาษาเรียกว่าเป็นนวัตกรสูงวัยคนทำงานต้องทำงานผู้สูงวัยให้รู้ว่าสังคมสูงวัยเป็นอย่างไรสร้างพื้นที่การเรียนรู้สูงวัยข้ามพื้นที่ข้ามประเด็นให้ได้ผู้สูงอายุอยู่คนเดียวไม่ได้แต่ต้องข้ามอะไรที่มันประเด็นที่เกี่ยวข้องทำงานร่วมกันและสุดท้ายเกิดพรบที่สนับสนุนสังคมสูงวัยเพราะฉะนั้นพูดมาทั้งหมดเนี่ยมันพูดถึงเรื่องโมเดลเลยโมเดลของเราไปไวมากอะไรที่มันเป็นโมเดลที่เป็นเฉพาะของล้านนาเพราะนั้นที่มาของโมเดลวันนี้จึงเรียกว่าโมเดลสุขภาวะสังคมสูงวัยล้านนา ใช้ภาษาล้านนานะครับ คนล้านนาคนที่ไม่ใช่ล้านนาอาจจะไม่รู้ เรื่องแรกที่ตึกที่เต้าของคนเฒ่าห้าสามเรื่องที่ตึกที่เต้าก็คือมันเป็นเป้าของมันเดินไปแล้ว มันตึกแน่นอนไปถึงมันชนฝาแล้วคุณไปต่อไม่ได้แล้ว มันตึกแล้วแปลว่าสำเร็จแล้วสามเรื่องที่ผมพูดไป
เป้าหมายไงเป้าหมาย
เป้าหมายนั่นเอง เราไปถึงแล้วเราพูดแล้วว่าถ้าทำสามแผนนี้ก่อน มันจะประกันการันตีว่าสังคมสูงวัยต้องได้รับการพัฒนาแน่นอน เมื่อโมเดลตัวแรกมันจะส่งต่อว่าใช้วิธีการกระบวนการยังไง ก็เรียกว่าหกตางเตียวหนตางมันเตียวไปอ่ะ คุณจะออกข้างไม่ได้แล้วมันต้องหกตางเตียวหกทางเดินนี่แหละที่คุณจะไป จะทำข้อมูลให้ได้ทำกลไกให้ได้ทำแผนได้ทำ แผนปฏิบัติการให้ได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้พื้นที่เราก็ต้องถอดบทเรียนทำอย่างเงี้ยเหมือนอาจารย์เอกบอกทำถอดบทเรียนทั้งขณะที่ทำแล้วก็ทั้งขณะที่เสร็จแล้วมาคุยกันว่าแผนที่เราทำไว้เนี่ยติดตึกติดเต้ามันถึงเต้าหรือยัง มันไปถึงยอดขุนเขาหรือยัง ถึงดอยหรือยัง ยอดไปเป้าหรือยังนะครับ แล้วใครล่ะจะมาขับเคลื่อน มันก็พุ่งไปสู่ตัวมันหมุนข้างในของมันเองแล้วหมุนทั้งระบบของมันเขาเรียกว่าสามมัดปุ๊บก็คือคนที่จะมาทำงานเป็นกลไกเราก็เรียก คนทำงานคนได้รับผลกระทบเราก็เรียก คนเหล่านี้ครับ ภาครัฐ ภาคประชาชน ภาควิชาการ อาจารย์ประเวศวสีจะเรียกใช้ว่าสามเหลี่ยมขยื่นภูเขา แต่เราร้องว่าสามมัดปุ๊บมันมัดกันแล้วเลยช่างเป็นกิโลนึงขายได้ละถ้ามันขีดสองขีดมันไม่มีค่าครับไม่ถึงกิโลขายไม่ได้นะครับ มันเป็นปุ๊บไม่ได้ สุดท้ายแล้วอะไรที่เป็นปัจจัยเกื้อหนุนคนเมืองว่าปัจจัยมันค้ำจูเหมือนต้นสลีเนี่ยเนี่ยมันต้องมีไม้ค้ำให้มันอยู่ยงคงกระพันได้อะไรเนี่ยครับประเด็นการ ประเด็นที่ชัดเจนกลไกที่ชัดเจนเป้าหมายชัดเจนเครือข่ายเข้มแข็งนโยบายที่ชัดเจนนี่คือโมเดลของสังคมสูงวัยของล้านนาเขาครับ
อ่า